ในตอนนี้ Mi 11 จำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการและ ซึ่งถ้าเกิดใครที่สนใจและอยากพรีออเดอร์ในตอนนี้ สิ่งที่คุณจะได้มาด้วยก็คือ Mi Smart Speaker ลำโพงไซส์ไม่เล็กเลยนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่า Mi Smart Speaker ตัวนี้ใช้งานง่ายยากขนาดไหน หรือว่าการสั่งการเสียงคุณภาพเป็นยังไงก็สามารถไปรับชมคลิปรีวิวของเราได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ ส่วน Mi 11 รุ่นที่ขายไทยเนี่ยภายในกล่องเขาจะมีอะไรบ้างก็ตามไปรับชมกันได้เลยครับ แกะกล่องมาอย่างแรกเราก็เจอกับกล่องหนึ่งกล่อง ภายในจะมีเข็มจิ้มซิมหนึ่งนะฮะ แล้วก็ภายในซองกระดาษอันนี้นะครับ ก็จะมีเป็น ยู เอส บี dongle นะครับ แล้วก็ภายในกล่องก็ยังคงมีคู่มือใบประกันก็ยังคงมีมาให้เช่นกันนะครับ ต่อมาก็เป็นเคส ซึ่งเคสของ Mi 11 รอบนี้จะเป็นเคสใสทั้งแผ่นนะครับ ผิวมันทั้งแผ่น อ่ะ ต่อมาก็คือตัวกล่องเจอกับ Mi 11 ซึ่งซีลที่เขาใส่ Mi 11 มาเนี่ยจะมีการเขียนบอกเลยว่ามาพร้อมกับกล้อง Cinematic หนึ่งร้อยแปด เมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีการเขียนบอกว่า Cinematic Audio นะครับ Sound by Harman Kardon นะครับ ก็ไม่แปลกใจเลยถ้าเกิดว่าเจ้า Mi 11 ตัวนี้ราคาจะสูงเนาะ ก็มาพร้อมกับ Harman Kardon หน้าจอเป็นหน้าจอ สอง เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ส่วน เอส โอ ซี ที่เลือกใช้เนี่ยก็เป็น เอส โอ ซี Snapdragon แปดแปดแปด เป็นตัวแรกของโลกเลยเนาะที่ใช้งาน Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ แต่ว่ากว่าจะเข้าไทยเนี่ยก็นานหน่อยเนาะ และในตอนนี้ในไทยก็ไม่มีตัวไหนใช้ Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ ส่วนการชาร์จเนี่ยเขามีการบอกด้วยนะว่าชาร์จแบบสาย คือแบบอะแดปเตอร์ต่อสายชาร์จเนี่ยกำลังไฟสูงสุดที่รับได้คือ ห้าสิบห้า วัตต์ แล้วก็ชาร์จแบบไร้สายนะครับ Wireless Turbo Charging ห้าสิบ วัตต์เลยนะครับ เรียกได้ว่าจะเป็นการชาร์จแบบสายหรือว่าไร้สายเนี่ยเร็วพอๆกันเลย คือใช้ทดแทนสายได้แล้วล่ะ การชาร์จไร้สายของ Mi 11 ตัวนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สามารถชาร์จไร้สายได้เร็วมากที่สุดหนึ่งตัวในตลาดไทยนะตอนนี้ สีที่ผมได้เนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็โอ้โห ข้างหลังเซ็นเซอร์ใหญ่มาก ดูดิ ใหญ่จริงๆเดี๋ยวเราลองแกะมาดูสีข้างในกัน สวยหรือขนาดไหน ผิวด้านหลังของ Mi 11 ก็ยังคงเป็นผิวกระจกด้านนะครับ แต่ว่าก็ทำสไตล์ของเสี่ยวมี่ ก็คือถึงแม้ว่าเขาจะใช้เป็นกระจกด้านเนี่ย รอยนิ้วมือมันก็ยังคงติดอยู่เนาะ ซึ่งเหมือนกับตัวนี้ของผมเลย รอยนิ้วมือถึงแม้จะเป็นผิวด้าน สีด้าน ก็ยังคงติดรอยนิ้วมือเพียบ อันนี้ก็คือสิ่งที่ Mi สิบ ที Pro ยัน Mi 11 เป็นเหมือนกันก็คือ แม้ว่าผิวคุณจะด้านรอยนิ้วมือก็ยังคงติดนะครับ ส่วนกล้องเนี่ยเราจะสังเกตเลยว่าเซ็นเซอร์กล้องทั้งเลนส์หลักและ ultra wide ของ Mi 11 อันนี้คือใหญ่จริงๆ ไม่ได้ใหญ่แค่เลนส์ภายนอกนะครับ แต่ว่าเซ็นเซอร์ด้านในเนี่ย ถ้าเกิดเราลองสังเกตดีๆ เลนส์หลักแล้วก็เลนส์ ultra wide ของ Mi 11 นี่ใหญ่มากๆ ต่างจากตัว Mi สิบ ที Pro ทั่วไปที่จะใหญ่แบบเห็นชัดเจนแค่เลนส์หลักเลนส์เดียว แต่ Ultra Wide กับ Macro เนี่ยก็ทั่วๆไปนะครับ ส่วนเลนส์อันสุดท้ายเนี่ยของ Mi 11 ก็คือเลนส์ Macro ซึ่งทั้ง สอง รุ่นนี้สเปคของเลนส์ในกระดาษนะครับเท่ากันเลยเลนส์หลัก Ultra Wide Macro ทั้งหมดเท่ากันต่างกันก็คือ ไอ เอส พี ที่เอาไว้ใช้ process ภาพที่ต่างกันนอกนั้นกล้องตัวเดียวกัน ความหนาของตัวเครื่องนะครับก็แทบไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ แต่ความรู้สึกก็คือ Mi 11 เนี่ยมันเป็นจอแบบขอบโค้งลงมาเนอะทำให้การจับถือมันมีความถนัดมากกว่า แล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องที่ในจังหวะที่ถือเนี่ยจะรู้สึกเลยว่า Mi 11 นั้นเบากว่า Mi สิบ ที Pro แบบชัดเจน โอเค เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกัน หน้าจอด้านหน้านะครับก็ยังเป็นจุดหนึ่งจุดกล้องหน้าตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับเจ้า Mi สิบ ที Pro นะฮะ ยังเป็นจุดแบบเดียวกันไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่ โอเค ไปดูภายในกล่องว่า Mi 11 มีอะไรให้เราบ้าง เข้ามาปุ๊บเราก็เจอกับสายชาร์จแล้วก็อะแดปเตอร์ มาดูที่อะแดปเตอร์ก่อนอะแดปเตอร์ภายในกล่องของ Mi 11 นะครับ มาพร้อมกับอะแดปเตอร์ที่สามารถชาร์จกำลังไฟสูงสุดได้ที่ ห้าสิบ วัตต์นะ ก็พอดีกับการใช้งานกับ Mi 11 เลย คือคุณซื้อ Mi 11 ไปภายในกล่องรุ่น Global แถมอะแดปเตอร์ชาร์จไม่ต้องไปหาซื้อแยกเนาะ แล้วก็พอร์ตชาร์จก็เป็น ยู เอส บี Type A เหมือนเดิม ส่วนสายชาร์จก็เป็น Type A to Type C เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือภายในกล่องของ Mi 11